เดือนหกปีเท่าไหร่ปีสองห้าสี่สิบสองห้าสามสิบอะไรก็ว่ากันไปนะคะสองห้าเท่าไหร่ก็ว่ากันไปขณะนี้ฉันอายุเท่าไหร่คะสามสิบสี่สิบยี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดก็ว่ากันไปนะคะฉันชอบสีสีอะไรฉันชอบสีฟ้า
ชอบสีเหลือง
นะคะ ไม่ชอบสีอะไรคะไม่ชอบสีเหลืองนะคะเสร็จแล้วพบกันใหม่บ๊ายบายรูปประโยคก็ประมาณนี้แต่ถ้านะคะฉันชอบสีไม่มีเลยจบเลยนะคะถ้าไม่มีนี่คือจบแต่ไม่ต้องบอกว่าฉันชอบสีไม่มีสีไม่ชอบก็ไม่มีเพราะคุณไม่มีตั้งแต่แรกแล้วนะคะแต่ถ้ามีให้บอกเลยว่าไม่ชอบสีอะไรแต่ถ้าไม่มีคือจบนะคะอ่ะเอาใหม่เอาใหม่ทำพร้อมกันสมมุติว่าทุกคนมีข้อมูลชุดเดียวกันจากสิ่งที่ครูเปิ้ลพูดนะ
อ่า
นะคะโอเคสวัสดีครับสวัสดีค่ะฉันชื่อภาษามือบอกชื่อตัวเองค่ะโอ้ขออภัยหายไปหนึ่งข้อยินดีที่ได้รู้จักเอาใหม่นะคะสวัสดีครับสวัสดีค่ะยินดีที่ได้รู้จักฉันชื่อภาษามือบอกชื่อตัวเองค่ะฉันเกิดวันอะไรคะวันอาทิตย์แล้วกันขออภัยติดภาษาอังกฤษอยู่แล้ววันอาทิตย์วันอาทิตย์ที่หนึ่ง
ที่
เดือนมกราคมค่ะเดือน
เดือนหนึ่ง
มกราคม
หนึ่ง
เดือนหนึ่งพศเท่าไหร่คะสองพันห้าร้อยหกสิบสองละกันทำ
สองพัน
สองห้าหกสิบสองนะคะ
สอง
อ่ะเปลี่ยนพศสองพันห้าร้อยสี่สิบทำสองห้า
ห้า
สี่สิบ
สี่สิบ
มีไหมคะมีพศอื่นไหม
สอง
สองห้าสี่หนึ่งก็ทำสองห้าสี่สิบเอ็ดบอกไปแล้วนะสามสิบสี่สิบห้าสิบไม่มีใครเกิดเกินนี้แล้วเนาะนะคะมันอัปเดตไปเนาะ
สามเท่าไหร่สาม
สามสิบแล้วไปต่อด้วยหนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสี่สิบห้าสิบก็ว่ากันไปนะคะขณะนี้ฉันอายุเท่าไหร่คะยี่สิบสองยี่สิบห้าอะไรก็ว่ากันไป
ยี่สิบ
นะคะฉันชอบสีสีม่วงค่ะ สีม่วง ไม่ชอบค่ะตอบมาเลย ไม่ชอบ ไม่มีคำว่าสีอีกนะคะ สีอยู่ข้างแรกแล้ว เอาไหม
ไม่
ฉันชอบสี
ฉัน ชอบสี
ม่วงค่ะ
ม่วง
ไม่ชอบค่ะออกเลย เหลืองค่ะ
เหลือง ไม่ชอบ
นะคะเสร็จแล้ว
แล้ว
พบกันใหม่ บ๊ายบาย โอเค